เรื่องสั้นสยองขวัญ บทที่ 1 แม่บ้าน โดยผู้แหลกสลาย ในช่วงสมัยแรกเริ่มก่อสร้างโรงเรียน ในช่วงแรก พื้นที่นี้นั้นอยู่ห่างไกลลึกเข้าไปในหุบเขา จนแทบไม่มีใครสัญจรไปมาเลย ด้วยเหตุโรงเรียนมัธยมจึงสร้างหอพักสำหรับนักเรียนขึ้นมา ในหอพักหญิงแห่งนี้ก็มีแม่บ้านคนหนึ่ง เธอมักจะถูกเรียกว่าอีนางปากร้าย ซึ่งด้วยกิตติศัพท์ของเธอนั้นเป็นที่เลื่องลือในเรื่องความดุร้ายและการทำให้ทุกคนเกรงกลัว เธอมีพื้นเพมาจากครอบครัวฐานะดี จึงทำให้เธอต้องการทำให้นักเรียนนั้นมีความประพฤติและการปฏิบัติตามกฎตลอดเวลา หากใครฝ่าฝืนแล้วล่ะก็ เธอก็จะลงโทษอย่างรุนแรง ทำให้นักเรียนหลายคนไม่ค่อยชอบเธอมากสักเท่าไหร่ หลังจากช่วงกลางภาคเรียนผ่านพ้นไป ก็มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งตกลงมาจากหน้าต่างชั้น 4 และเสียชีวิต เนื่องจากว่าเธอนั้นพยายามหนีออกมาจากหอพัก เพื่อที่จะไปร่วมฉลองวันปิดภาคเรียน โดยพยายามหลบเลี่ยงไม่ให้แม่บ้านสังเกตเห็น แต่ทว่าเธอกลับพลาดทำให้ตกลงมาจากตึกหอพักเสียชีวิตโดยคาที่ โดยเมื่อข่าวเล่าลือแพร่สะพัดไปว่าสาวนักเรียนฆ่าตัวตาย เพราะแม่บ้านมักพูดจาว่าร้ายใส่เธอมากเกินไป และมากไปกว่านั้น ข่าวยังถูกเสริมเติมแต่งไปอีกว่า แม่บ้านคนนั้นแหละที่น่าจะเป็นคนฆ่าหญิงสาวคนนั้นซะด้วยซ้ำ แต่แม่บ้านตกใจกับข่าวลือมากและเงียบไปชั่วขณะ ราวกับว่าจิตวิญญาณแตกสลาย เหล่านักเรียนจึงเริ่มจับตามองดูเธอที่เปลี่ยนไปและเริ่มเกลียดเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นเหตุการณ์ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับนักเรียนทุกคนก็ได้มาถึง เวลาประมาณ 16:30 น.แม่บ้านเห็นว่ามีนักเรียนคนหนึ่งไว้ผมยาวผิดระเบียบ เธอจึงลงโทษด้วยการพาเด็กสาวมาที่ห้องน้ำ เพื่อทำการตัดผมของเด็กสาวคนนั้นซะ แต่ว่าเพื่อนของเธอก็ได้มาช่วยเอาไว้ทัน แล้ววันต่อมาก็ส่งหนังสือประท้วงถึงการลงโทษที่รุนแรง พร้อมกับพูดหยาบกับแม่บ้าน แรงกดดันมหาศาลของนักเรียนทั้งห้อง ทำให้แม่บ้านร้องออกมาอย่างขาดสติ เธอวิ่งออกมาจากหอพักนั้นแล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีนักเรียนคนไหนสนใจเธอเลย และไม่มีใครแม้แต่จะติดตามเธอด้วยซ้ำ นี่คงเป็นความสะใจของพวกเขาที่ทำมันลงไปได้สำเร็จ จนในที่สุดไม่กี่วันหลังจากที่เธอหายไปก็ได้มีการพบศพแม่บ้าน นอนตายอยู่บนภูเขาใกล้ๆโรงเรียน ไม่มีใครรู้ว่าเธอตายได้อย่างไร แต่ว่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เหล่านักเรียน ต่างเล่าลือกันว่าพวกเขาเห็นวิญญาณผีแม่บ้านปรากฏตัวอยู่ในโรงเรียนและหอพักหญิงบ่อยๆ จนสุดท้ายหอพักนักเรียนหญิงก็ได้ปิดตัวลง ท่ามกลางเสียงเล่าลือ เรื่องของความหลอนว่ายังคงพบเจอวิญญาณผีแม่บ้านอยู่เสมอ บทที่2 สะพานทางเดินโดยผู้แหลกสลาย แม้ว่าจะเป็นเวลาเช้าตรู่ แต่ทั้งโรงเรียนก็เต็มไปด้วยข่าวลือฮือฮาที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ มีข่าวลือว่าพบนักเรียนถูกพบหมดสติในห้องโถงทางเดิน ซึ่งเป็นโถงทางเดิน ที่เป็นทางเดินเชื่อมกันระหว่างอาคารหลักและอาคารใหม่ และไม่ค่อยมีใครได้ใช้บ่อยนัก มันถูกสร้างขึ้นด้วยจุดประสงค์คือเพื่อเป็นสะพานทางเดินเชื่อมอาคารหนึ่งไปอีกอาคารหนึ่ง แต่ด้วยที่มันมีรูปร่างเหมือนอุโมงค์ที่มีเพียงแสงจากหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ แม้แต่หน้าต่างบานเดียวก็ไม่มี ทำให้มันดูน่าขนลุกแม้ในเวลากลางวัน ยิ่งไปกว่านั้น การไปยังอีกอาคารหนึ่ง มันก็ไม่ใช่เส้นตรง แต่กลับคดเคี้ยวไปมา ด้วยสาเหตุดังกล่าวทำให้มีนักเรียนใช้ทางเดินน้อยลงเรื่อยๆ และข่าวลือที่เกี่ยวกับทางเดินนี้ ก็ยิ่งกระจายออกไป นั่นทำให้มีคนใช้งานสะพานทางเดินนี้น้อยลงไปอีก ข่าวลือกล่าว ขณะที่กำลังเดินไปตามทางเดิน มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในถ้ำ และจะมีเสียงก้าวเท้า และ เสียงนั้นพยายามเดินตรงจังหวะกับคุณมากที่สุด ไม่ว่าเสียงเท้านั้นจะดังมาจากข้างหลังคุณ หรือดังมาจากด้านหน้า แต่ไม่ว่าคุณจะมองไปทางไหน คุณก็จะไม่เห็นใครเลย อีกข่าวลือหนึ่งบอกว่า ถ้าคุณไปในโถงทางเดินนี้ตอนกลางดึก คุณจะไม่มีทางไปถึงอาคารหลักได้ แต่กลับกัน คุณจะหลงอยู่บนทางเดินนี้ วกวนจนกว่าจะถึงเช้าของอีกวัน ในคืนก่อนเกิดเหตุการณ์ รามบอกกับเพื่อนๆว่าไม่เชื่อเรื่องหลอกลวงแบบนี้ ในฐานะวัยรุ่นเพื่อนๆของเขาท้าให้รามพิสูจน์ด้วยตัวเอง ดังนั้นรามและเพื่อนๆจึงพากันมาโรงเรียนช่วงกลางดึก การพิสูจน์นั้นก็ง่ายๆ แค่ต้องเดินไปตามทางที่ อาคารอีกหลังหนึ่ง และนำสิ่งของกลับมาจากห้องเรียน รามไม่พูดพร่ำให้เสียเวลา เดินเข้าไปและเริ่มการพิสูจน์เรื่องนี้ และเปิดประตูสู่ทางเดิน รามหายตัวไปในความมืดและเสียงประตูก็ปิดลงตามหลัง เมื่อรามอยู่คนเดียว รามก็รู้ว่ามันน่ากลัวกว่าที่คิดเอาไว้ ทางเดินนี้ ไม่มีหน้าต่างแม้แต่บานเดียว และสิ่งที่พอจะมองเห็นก็มีเพียงแสงจากหลอดไฟ รามตัวสั่นและเริ่มเสียใจที่ไปเดิมพันกับเพื่อนๆไว้ เมื่อเสียงฝีเท้าของรามดังก้องในห้องโถงทางเดินที่ว่างเปล่า มันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจากความมืด วิ่งเข้ามาหาเขาทุกวินาที รวบรวมความกล้าที่เหลืออยู่ และเริ่มเดินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขณะนั้นเหมือนมีบางอย่างผ่านรามไปและแตะที่คอของเขาเบาๆ ขนแขนของรามชี้ตรงขึ้นทันที และรามก็ยังรู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างหลังอีก เหมือนได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า รามคิดว่าเขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ รามกัดฟันแน่น หันกลับไปมองอย่างกล้าหาญ ไม่มีอะไรเลย นอกจากโถงทางเดินที่ว่างเปล่าและไฟสลัวๆ รามที่กลัวจนตัวสั่น รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย จนกระทั่งได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ มาทำอะไรเวลาดึกขนาดนี้เนี่ย รามใส่เกียร์หมาและวิ่งให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ พร้อมกับแหกปากโวยวายไปด้วย แต่ว่าไม่สำคัญว่าจะวิ่งได้เร็วแค่ไหน รามก็ไม่มีทางไปถึงอาคารที่อยู่อีกฟากหนึ่งได้ ในที่สุด รามก็วิ่งจนหมดแรงแล้วก็สลบไป ผ่านไปอีกหลายชั่วโมงแล้ว เพื่อนๆทุกคนต่างเป็นห่วงราม แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในทางเดินนั้น เพื่อนของรามรอเป็นเวลานานก็พากันกลับบ้านหมด นั่นคือคำตอบว่าทำไมรามจึงถูกเจอ นอนสลบอยู่ในห้องโถงทางเดินในเช้าวันรุ่งขึ้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานักเรียนจึงเรียกทางเดินนี้ว่าสะพานข้ามเขาวงกตหรือสะพานทางเดินที่ข้ามไม่ได้ เด็กหนุ่มผู้สังหารเด็กสาว มีนักเรียนคนหนึ่งชื่อเจน เธอกำลังคบกับนักเรียนชายคนหนึ่งชื่อติม ซึ่งอยู่ร่วมห้องเรียนเดียวกันในช่วง2 ปีแรกของการเรียน เมื่อพวกเขาอยู่ปีสุดท้าย พวกเขาได้ย้ายไปอยู่คนละห้อง เจนจึงบอกเลิกติมและไปเริ่มคบกับดิวที่อยู่ห้องเรียนเดียวกัน ติมรับไม่ได้กับการเลิกคบอย่างกระทันหันเช่นนี้ หลังจากคบกับเจนมา2 ปี ติมพยายามหาเจนหลายครั้ง เพื่อไปหาเจนและร้องขอ แต่เจนก็ไม่สนใจ ติมเริ่มเกลียดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธ จนวันหนึ่งติมตัดสินใจเลือกไปหาเจนเป็นครั้งสุดท้ายที่ห้องเรียนของเธอ ในช่วงพักกลางวัน เจนเป็นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เธอเย็นชาและพูดจาว่าร้ายและเมินต่อคำขอร้องอ้อนวอนของติม ติมจึงหยิบมีดที่พกมาด้วยความโกรธออกมา แน่นอนว่าติมไม่ได้คิดที่จะทำร้ายเจนเลย ติมแค่ต้องการรักษาหัวใจที่บาดเจ็บของตัวเองด้วยการเฝ้าเธอดูสั่นเทา และเมื่อเห็นจนยอมรับเขาได้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม เจนรู้ดีอยู่แล้ว เจนรู้ว่าแม้ติมจะทำตัวน่ากลัวแบบนี้ แต่ติมก็เป็นเด็กน้อยที่ใจแคบและขี้กลัว เมื่อติมเห็นความพยายามอย่างสิ้นหวังของตนเองด้วยการใช้มีด ทำให้เจนรู้สึกขยะแขยงจนติมโกรธ เจนได้พูดท้าทายติมว่าติมคงไม่กล้าใช้มีดเล่มนั้นจริงๆ แต่ว่าคำพูดประโยคนั้นทำให้ติมสติหลุดไปชั่วขณะด้วยความโกรธ ติมใช้มีดเล่มนั้นกระหน่ำแทงเจนจนล้มลงกับพื้นและกระหน่ำแทงตามซ้ำๆอีก เลือดสีแดงของเจนไหลนองไปทั่วพื้น ติมกลัวและสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเนื่องจากติมเหวี่ยงมีดอยู่รอบตัวอย่างคลุ้มคลั่ง เลยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ร่างของเจนเลย พวกเขาทำได้เพียงเฝ้าดูจากระยะไกลขณะที่เจนเลือดออกมาอย่างมากจนกระทั่งเธอเสียชีวิต ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจะมีผู้พบเห็นผีผู้หญิงนอนอยู่บนพื้นราวกับนอนหลับ ติมพยายามปิดข่าวเรื่องนี้จากความคิดของตัวเอง แต่เมื่อเขาไปถึงห้องเรียน เมื่อเขาเปิดประตู ความพยายามของเขาก็ไร้ผล เมื่อเขาสะดุดล้มลงไปที่พื้นของห้องเรียน ทำให้เขาได้เห็นบางสิ่งที่อยู่ที่พื้น เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้นในความมืดราวกับว่าเธอหลับสนิท แต่กลิ่นคาวเลือดก็ลอยคละคลุ้งไปทั่วห้อง จากความกลัวของเขาครอบงำจิตใจติมทันที และนั่นก็ไม่มีใครเห็นติมอีกเลย